สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านผมนิติธรรมนิติธรรมรักษ์นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่องนิติธรรม YouTube Channel ช่องรอบรู้สู่ออนไลน์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมทางช่อง YouTube แห่งนี้ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโรคกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องหลายท่านนะครับก็คงจะมีอาการเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานและก็โรคไขมันในเลือดสูง ซึ่งโรคเหล่านี้เราถือว่าเป็นโรคสามัญประจำบ้านก็ว่าได้นะครับเพราะโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่อายุตั้งแต่50ปีขึ้นไปเนี่ย ก็เหมือนกับผมอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมอายุ50กว่านะครับเราคงจะหนีไม่พ้นโรคพวกนี้นะครับเพราะว่าโรคพวกนี้เนี่ยมันเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวของพี่น้องเองว่าจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองนะครับเพราะโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วนะถ้าใครก็แล้วแต่ที่มีร่างกาย หนาท้วมๆอ้วนๆหน่อยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยพลาดครับ นะครับไม่เจอความดันก็ต้องเจอเบาหวานไม่เจอเบาหวานก็ต้องเจอไขมันมันต้องเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโอกาสที่มันจะ 100% แทบไม่มีเลยเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันใช้มานานมากมันใช้มาเยอะมากเพราะฉะนั้นการสะสมของอาหารส่วนเกินมันจะมีทั้งส่วนดีส่วนที่ไม่ดี นะครับส่วนที่ไม่พิษมันสะสมไว้ทั้งหมดเลยสุดท้ายมันก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับตามที่มาทีนี้เมื่อก่อให้เกิดโรคต่างๆแล้วมันสำคัญอยู่ที่บอกว่ามันมีอาการหรือไม่มีอาการเพราะ นะฮะโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขมันเนี่ยในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีอาการนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอาการเมื่อไหร่นั่นก็หมายถึงว่าพี่น้องเราเนี่ยเริ่มมีอาการหนักแล้วอย่างเบาหวานอย่างเนี้ยนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับฉี่บ่อย นะมดขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือ ตาผ้ามัวอย่างเนี้ยมองไม่เห็นอย่างเนี้ยนะครับ หรือน้ำหนักลดอย่างเนี้ยอันนั้นแสดงว่าอาการหนักแล้วนะครับแสดงว่ามีอาการแล้วอันนั้นหนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีอาการกันหรือแม้กระทั่งความดันอย่างเนี้ยนะครับมันก็ใช้ชีวิตตามเป็นปกติสุขนะความดันระดับต้นๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอาการนะครับหรือแม้กระทั่งไขมันในเลือดเนี่ยก็ยิ่งไม่มีอาการใหญ่ นะครับจนกว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมานั่นแหละมันถึงจะมีอาการซึ่งถ้าเกิดว่ามันถึงตอนนั้นแล้วพี่น้องเอาไม่อยู่แล้วนะเป็นหน้าที่ของแพทย์ของหมอแล้วตอนนั้นจะเป็นจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องรู้ ตั้งแต่เริ่มต้น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขที่ต้นเหตุมันซะนะครับพี่น้องก็จะปลอดภัยจากโรคเหล่านี้ครับ ทีนี้ก็ต้องขอบอกพี่น้องอีกสักนิดหนึ่งนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ย นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอที่จะสามารถมาแนะนำพี่น้องในเรื่องต่างๆได้นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้ป่วย เหมือนกับพี่น้องหลายๆท่านนะครับเป็นผู้ป่วยความดันเป็นผู้ป่วยเบาหวานเป็นผู้ป่วยไขมันในเลือดสูงเนื่องจากว่าตอนนี้เราอายุ50กว่าแล้วนะครับการที่จะไม่เป็นโรคเนี่ยในขณะที่ร่างกายเราใช้มันมามากขนาดนี้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่บังเอิญความโชคดีตรงที่ว่าเรารู้มันก่อนเมื่อเรารู้มันก่อนเรามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนสุดท้ายร่างกายเราก็เข้ามาสู่ภาวะปกติครับ ทีนี้พี่น้องลองมาดูผมสักนิดหนึ่งนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยจะให้พี่น้องดูหน่อยว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้โรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดันไม่ว่าจะเป็นเบาหวานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดเนี่ยในระยะเริ่มต้นเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันไม่รู้ นะครับในระยะเริ่มต้นที่มันเริ่มเป็นเนี่ยเราไม่มีอาการ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอาการแต่มันกำลังจะไปทำร้ายร่างกายที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยที่ผมเนี่ยรู้ว่าผมเป็นโรคเบาหวานผมเป็นโรคไขมันความดันโลหิตสูงก็คือว่าผมมีอาการปวดเข่าก่อนนะครับปวดเข่าปวดแทบเดินไม่ได้เลย นะครับต้องมีเด็กเนี่ยต้องคอยมาประคองนะถึงจะสามารถเดินได้ ซึ่งอาการปวดเข่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาการบ่งบอกของโรคเบาหวานอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับเพราะมันเกิดจากอาการเขาเรียกว่ากระดูกเข่าอ่อนอักเสบ นะครับอาจจะเกิดจากพวกภาวะน้ำตาลมันมากหรืออะไรต่างๆอันนั้นคือทางด้านการแพทย์เราไม่รู้ แต่มันเกิดจากอาการปวดเข่า เมื่อเรามีอาการปวดเข่าเราก็ไปพบแพทย์พอไปพบแพทย์เสร็จปั๊บแน่นอนที่สุดแพทย์ก็ต้องตรวจวัดความดันโดยทั่วไปส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าวันแรกที่ไปตรวจพบเนี่ยความดันอยู่ที่ประมาณ 170 180 นะครับซึ่งภาษาแพทย์ก็บอกว่าเป็นความดันสูงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าความดันสูงเนี่ยถ้าเป็นทางภาษาแพทย์ภาษาหมอก็คือว่ามันเกิน140ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นความดันสูงแล้วนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าทานยาตามหมอสั่งแต่ผมเนี่ยมันซัดเข้าไปตั้ง170 180อย่างเงี้ยซึ่งถือว่ามันเป็นความดันที่ค่อนข้างสูงมากปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมีผลต่อหลอดเลือดสมองอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะประมาณสัก อาทิตย์ถัดมานะครับหมอนัดเลยนะครับหมอนัดให้มาตรวจเลือดเพราะว่าหมอก็เก่งเนาะเพราะว่าเขาเรียนมาเนี่ยเขารู้ว่าเมื่อร่างกายอ้วนๆท้วมๆแบบนี้นะ มันไม่หนีไม่พ้นหรอกมันต้องมีเบาหวานแน่ๆมันต้องมีไขมันแน่ๆ นะเป็นอย่างที่หมอสันนิษฐานเป๊ะเลยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ตรวจเลือดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเจอน้ำตาลในเลือดสูง140 140เนี่ยถ้าเป็นภาษาแพทย์ภาษาหมอเราเรียกว่าเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าน้ำตาลถ้าเกิน126ขึ้นไปตั้งแต่126ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบาหวานแล้วนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าต้องควบคุมให้ได้แหละถ้าเกิดควบคุมไม่ได้เนี่ยนะครับโรคแทรกซ้อนที่จะตามมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลายโรคเนาะ เกิดภาวะไตเสื่อมระยะที่3ซึ่งภาวะไตเสื่อมมันจะมีทั้งหมด5ระยะระยะ1ระยะ2ระยะ3ระยะ4ระยะ5คนทั่วไปก็จะอยู่ประมาณระยะ1ระยะ2นะครับแต่ผมเนี่ยมันพัฒนามาถึงระยะ3แล้วจากการที่เราไม่รู้นะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองป่วยเห็นไหมฮะเราดำเนินชีวิตตามปกติแต่ว่าโรคที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ย มันเริ่มจะไปฆ่าเราทีละนิดทีละหน่อยละ ปรากฏว่าเจอไตวายระยะที่3มันกำลังจะพัฒนาไประยะที่4แล้วก็ระยะที่5ระยะที่5เนี่ยคือฟอกไตแน่นอนนะครับระยะที่4ไตมันจะเริ่มมีอาการนะพี่น้องถ้าเกิดระยะที่4จะเริ่มมีอาการละคันบ้าง อะไรต่างๆบ้างเป็นภาวะของไตอันนั้นคือเป็นเรื่องของโรคไตนะครับแต่ว่าระยะที่3ระยะที่2ระยะที่1มันยังไม่มีอาการ แต่มันกำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละนะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะฮะเพื่อนนัดไปไหนยังกินเหล้ากินเบียร์เหมือนเดิม นะครับ อย่างเนี้ย นะครับ กินอาหารก็ยังกินเหมือนเดิมนะกินอย่างไม่ระมัดระวัง นะครับ สุดท้ายวันหนึ่งมันก็คงจะหนีไม่พ้นเขาเรียกว่าโรคแทรกซ้อนที่มันจะตามมา ก็คือโรคหลอดเลือดสมอง นะครับ ที่ภาษาหมอเขาเรียกว่าสโตรกเนี่ย นะครับเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตนั่งรถเข็น นะครับให้อาหารทางสายยาง เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องสนุก หรือบางทีอาจจะเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบ นะครับซึ่งการรักษา มันก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายถ้าเกิดว่าพี่น้องเคยรู้มาเนี่ยอย่างเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย นะครับเลือดมันวิ่งไม่สะดวกอย่างนี้แน่นหน้าอกแน่นหัวใจเหมือนกับช้างมาเหยียบอย่างนี้ ปรากฏว่าไปตรวจพบเนี่ยเจอไขมันในเลือด เจอไขมันหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างนี้ หมอบอกว่าต้องทำบอลลูนอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆ และค่าใช้จ่ายไม่ใช่ถูกๆนะครับบางโรงพยาบาล 300,000 400,000 ต่อเส้นอย่างนี้ และถ้าเกิดว่าทำบอลลูนไม่ได้ล่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับต้อง นะฮะ ผ่าตัด เส้นเลือดหัวใจอย่างนี้ตัดต่อเส้นเลือดหัวใจอย่างนี้ ค่ารักษาหลักล้านอย่างนี้ นะครับไอ้เราเป็นคนหาเช้ากินค่ำอย่างนี้พี่น้องจะหาเงินที่ไหนมาตัดจ่าย สุดท้าย อาจจะต้องตายไป นะครับ หรือถ้าเกิดเบาหวานเราควบคุมไม่ดีเรารักษาไม่ดี สิ่งที่มันจะพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของไตวายอาจจะต้องมีการฟอกไตฟอกเลือด มันไม่สนุกใช่ไหมอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งอย่างนี้ครั้งละกี่บาทเลยพี่น้อง นะยามาเป็นกระปิ๊บอย่างนี้ทั้งยาปรับความสมดุลยาโน่นยานี่ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนเริ่มแรก นะครับเรารู้ก่อนเริ่มแรก เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซะ นะครับ รักษาสุขภาพซะ รักษาที่ต้นเหตุของมันซะ พบแพทย์ตามที่หมอกำหนดซะ กินยาตามที่แพทย์สั่ง สุดท้ายเราก็จะมามีชีวิตที่ปกติสุข มีสุขภาพที่ดี เหมือนกับพี่น้องเห็นผมปัจจุบันเนี่ย มีบุคลิกที่ดี นะครับ มีสุขภาพที่ดี ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แตกต่างจากกันคนละเรื่องเลย กับคนคนเดิมนะที่ร่างกายโทรมๆเกือบจะไปไม่ไปแล้ว นะครับ ปัจจุบันกลายเป็นคนละคนไปเลย อันนี้คือเกิดจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลรักษาสุขภาพที่ดีนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมมีโอกาสมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆเนี่ยนะครับพี่น้องนะ คือโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ย สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากพฤติกรรมจากการกินของเราทั้งสิ้น กินไม่เป็นยาเป็นอย่างกินไม่ระมัดระวัง นะครับ กินข้าว3มื้อเต็มๆนะครับ นะทั้งน้ำอัดลม นะทั้งขนมหวาน ทั้งผลไม้หวาน ข้าวจานหนึ่งไม่พอซัดไป2จานอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นโรคเบาหวาน กลายเป็นโรคไขมันในเลือดสูงขึ้นมา เกิดจากพฤติกรรมของเรา สุดท้ายเป็นโรคเหล่านี้ขึ้นมา โรคต่อมาถ้าเราไม่ดูแลรักษาเนี่ย ที่มันจะพัฒนาต่อไปเนี่ย ก็คือโรคหัวใจ โรคไตวาย โรคหลอดเลือดสมอง ที่มันเกิดเป็นโรคแทรกซ้อนของไอ้โรคพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้มันก่อนซะ เราไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ เราก็จะทำให้เรามีชีวิตที่เป็นปกติสุขแทนที่มันจะพัฒนาไปสู่การเสียชีวิต เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นจากการที่ตัวผมเองเนี่ย นะมีอาการของโรคเหล่านี้ และผมสามารถปรับเปลี่ยน ผมทำตัวดีได้ ผมก็อยากจะแบ่งปันนะฮะอยากจะเอาความรู้ที่ผมมี อยากเอาประสบการณ์ที่ผมมีเนี่ยมาแบ่งปันให้กับทางพี่ๆน้องๆ ให้กับทางพี่น้องที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลายท่านทรมานกับความดันโลหิตสูง หลายท่านทรมานกับโรคเบาหวาน หลายท่านทรมานกับไขมันในเลือดสูงอย่างนี้ นะครับ ถ้าท่านรู้โรคนี้อย่างถ่องแท้ นะฮะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซะ ไปปรับเปลี่ยนที่ต้นเหตุซะ นะครับ อย่ามาปรับเปลี่ยนที่ปลายเหตุ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปหาหมอเนี่ย หมอจะรักษาที่ปลายเหตุนะครับ ต้องบอกก่อนนะ หมอรักษาที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุจริงๆมันอยู่ที่ตัวเรา นะครับ เป็นความดันโลหิตสูงไปหาหมอ นะครับ หมอให้ยาความดันลด เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ หมอให้ยา ลดน้ำตาลในเลือด มันหายน้ำตาลมาเป็นปกตินะครับ เป็นไขมันในเลือดสูง หมอให้ยา นะครับ ลดไขมันนะครับไขมันเป็นปกติเขาเรียกว่าหมอรักษาที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุจริงๆมันอยู่ที่พฤติกรรมของพี่น้อง ที่กินที่ดื่มที่ทานอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะ ประหยัดยาของหมอได้เราจะต้องไม่ต้องทานยาของหมอหรือทานยาให้น้อยลงตามที่หมอสั่งได้เราต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆคลิปดีๆเหล่านี้แหละผมอยากจะมาแบ่งปันพี่น้องผมก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับพวก โรคต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะครับโรคไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจโรคไตวายโรคหลอดเลือดสมองพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องจะได้ไม่พลาดดีๆ นะครับในคลิปเหล่านี้จะบอกพี่น้องไว้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อพี่น้องจะสามารถเดินทางรักษาสุขภาพในทางที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเดินทางรักษาสุขภาพในทางที่ถูกต้องสุขภาพของพี่น้องเอง นะครับก็จะมีสุขภาพ ที่ดีนะครับนั่นเองนะครับอย่างเช่นเหมือนกับผมที่พี่น้องเห็นภาพผมตั้งแต่เริ่มแรกนะครับหลังจากที่ผมรักษาสุขภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซะพบแพทย์ตามที่แพทย์กำหนดซะนะครับผมก็กลับมาเป็นชีวิตปกติสุขเหมือนเดิมจากร่างกายที่โทรมๆจะไปไม่ไปแหล่ นะครับจากการเป็นคนขี้อมโลกกลายเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสีหน้าเบิกบานมีบุคลิกที่ดีนะครับอย่างนี้ก็เกิดจากการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับพบแพทย์ตามที่กำหนดรักษาสุขภาพนั่นเองนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมจนกระทั่งจบรายการ นะครับในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับตัวพี่น้องเองและที่สำคัญนะครับพี่น้องจะไม่พลาดคลิปดีๆในช่วงต่อไปที่ผมจะทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ